สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ได้มาอยู่ที่วัดดอยคำแห่งนี้นะครับ ซึ่งวัดดอยคำอยู่ที่บริเวณบนภูเขานะครับ ของอำเภอหางดงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแดดร่มลมตกแล้ว เวลาตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ6โมงเย็นนะครับ ซึ่งวัดทางวัดจะปิดประตูที่เวลา1ทุ่มนะครับ ในส่วนของประตูทางเข้าวัดแล้วก็ที่พระเจ้าทันใจนะครับ ซึ่งแต่ว่าบริเวณรอบนอกนี้สามารถอยู่ได้ ทั้งตลอดวันตลอดคืนนะครับ ซึ่ง มีทางลง ทางด้านนู้นเนาะเมื่อวานนะครับที่โอ๊ตมาสำรวจก็กลับบ้านประมาณ3ทุ่มนะครับ สามารถอยู่ด้านบนบริเวณด้านนอกนี้ได้นะครับ แต่ด้านในนี้ประตูจะปิด1ทุ่มนะครับ วันนี้นะครับโชคดีมากเลยนะครับ โอ๊ตก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับ ช่องดังนะครับจำได้ไหมครับ FC สายลุงพลทุกท่านครับ วันนี้นะครับโอ๊ตได้มาทำการแก้บนนะครับ ให้กับช่อง ดังคือช่องสาวดาสัตหีบ หรือว่า สาวดาชาแนลหรือว่าที่โอ๊ตชอบเรียก ท่านว่า สาวดามาราธอนนะครับ ป้าดามาราธอนนั่นเองนะครับ เป็นป้าดามาราธอนที่เรารู้จักกันดีนะครับ ซึ่ง ได้มาแก้บนนะครับ ตอนนั้นป้าดามาราธอนได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับ พร้อมกับลุงพลป้าแตนและคณะนะครับ อยู่ 6 ช่อง โอ๊ตยังจำวันนั้นได้อยู่เลยนะครับ FC หลายๆท่านอาจจะจำวันนั้นได้นะครับ แล้วก็โอ๊ตยังมีรูปถ่ายที่ถ่ายกับลุงพลตอนเที่ยวกันที่วัดนี้ได้ และยังมีสโลแกนอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาคุยในเรื่องของสโลแกนกันนะครับ ตอนนี้นะครับป้าดามาราธอนได้ให้โอ๊ตมาทำการถวายการแก้บน กับพระเจ้าทันใจด้านในกับดอกมะลิ100 พวงนะครับ ซึ่งเราไปกันเลยนะครับ บริเวณวัดก็กว้างขวางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด เป็นพระพุทธรูปนะครับ พระเจ้าทันใจ เช่นกันนะครับ แต่อยู่ด้านนอกองค์ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปด้านในนะครับ โอ๊ตเลือกที่จะมาเวลานี้นะครับ เพราะว่า อากาศเย็นลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ลดปัญหาของภาวะ social distancing นะครับ บริเวณวัดนะครับก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าเทวรูป หลายพระองค์เลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นอาสมของฤาษีนะครับ แล้วก็ มีบันไดพญานาคนะครับ ก็ เจดีย์นะครับ เจดีย์ก็มีลักษณะคล้ายๆนะครับ เจดีย์มีลักษณะคล้ายๆกับที่วัดดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็เป็น ความเชื่อของชาวล้านนานะครับ เป็นอาสมของพระนางเจ้าจามเทวีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ไปต่อกันเลย ด้านในนะครับ ร้านทางร้านนะครับ ได้แถม ในส่วนของพานไปด้วยนะครับ แล้วก็มีกรวยดอกไม้ที่โอ๊ตชอบทำแล้วก็เคยทำคอนเทนต์ไปไหว้พระเก้าวัดด้วยนะครับ ตอนนั้นนะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังโอ๊ตได้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณวัดแล้วนะครับ ไม่มี ผู้คนเท่าไหร่นักเลยนะครับ ตอนเย็นแบบนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ขาตั้งกล้องชำรุดนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณสักการะธูปเทียนนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ก็จะมีดอกมะลิเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือคนที่ ขอพรแล้วสำเร็จนะครับ ไปถึงด้านในเลยนะครับ ก็มาถวายกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยทีเดียวนะครับ โอก็จะทำการ อธิษฐานนะครับ ซึ่งป้าดามาราธอนบอกกับโอ๊ตว่า ก็คือ มีพรขอพรใหม่ด้วยนะครับ
ค้างแหม10 นาทีนะครับ
อ๋อโอเคครับเหลือเวลาอีก10 นาที ซึ่งตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ได้มา ถวายนะครับ การแก้บนให้กับป้าดามาราธอนเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตจะนำดอกไม้ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ขอพร ครั้งใหม่ให้กับป้าดาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปจุดธูปในตรงนั้นก่อนนะครับ ซึ่งป้าดามาราธอนนะครับ ฝากมาขอพร ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งโอจะจุดธูปแล้วก็ขอพรใหม่อีกรอบหนึ่งตรงบริเวณนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขอพรรอบใหม่ให้กับป้าดามาราธอน นะครับ เป็นการขอพรนะครับ รอบใหม่ให้กับป้าดามาราธอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับ กรวยดอกไม้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะไปถวายที่พระประธานด้านในนะครับ แล้วก็จะได้ไปชมพระประธานด้านในด้วยกันนะครับ ก่อนที่ทางวัดจะได้ปิดตัวลงนะครับ ทางวัดจะได้ปิดวัดแล้วนะครับ ซึ่งได้เวลาอีกเหลือเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ของเมื่อวานนะครับ อ๋อประตูปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ
ไม่เป็น
ปิดแล้วกรรมการกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวทุ่ม 1ก็ปิดแล้ว ข้างนอกนี่โอเค
ครับ
ทั้งคืนก็ได้
ครับ อันนี้ก็จะถวายที่พระพิฆเนศนะครับ
อุ้มลาก แล้ว
นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ สมมติว่าอ๋ออันนี้เป็นออกทางไหนครับ
นี่ก็ออกตรงนี้แหละครับ
อ๋อโอเค นี่นะครับ บริเวณวัดก็จะสวยงามนะครับ นี่ก็จะ เห็นวิวด้านหลังนะครับ บริเวณนี้นะครับสำหรับ FC ที่อยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ขอ recommend แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะครับ วัดดอยคำนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็สมพร ปรารถนาเลยทีเดียว แล้วก็สามารถมาชมวิว เมืองเชียงใหม่ที่นี่ได้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ดอยแห่งนี้นะครับก็จะ ไม่สูงเท่ากับดอยสุเทพนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เทวรูป ต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศแล้วก็ในส่วนของพระอินทร์ก็อยู่ด้านหลัง บริเวณ พระ ปรางสายญาตินั้นนะครับ ซึ่งในโอกาสต่อไปโอ๊ตจะมาทำคลิปเพื่อที่จะเล่าประวัติศาสตร์ของวัด ดอยคำอีกในโอกาสต่อไปนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับโอ๊ตก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาส ก็จะได้มาวัดนี้อีกในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็รับชมโฆษณาโอ๊ตให้จบด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety